ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าวิหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ บารมีพ่อท่านจันทร์แห่งทุ่งเฟื้อ แม้ขุนพันธ์ยังขอเป็นศิษย์มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง วัดทุ่งเฟื้อ อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านเป็นพระสงฆ์ผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า แม้กระทั่งขุนพันธรักษ์ราชเดช มือปราบหนังเหนียว ยังมาฝากตัวเป็นศิษย์ขอเรียนวิชา เครื่องรางควายธนูพ่อท่านจันทร์ ถือเป็นควายธนูหนึ่งเดียวของเมืองใต้ พ่อท่านจันทร์ เกิดวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ปีชวด ณ บ้านหลาแก้ว อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช บิดาชื่อนายเขียว มารดาชื่อนางพุทธแก้ว นามสกุลทองแก้ว ท่านเป็นบุตรชายคนโต มีพี่น้องสี่คน มีอาชีพทำสวนทำไร่ ตอนเยาว์วัยได้ศึกษาในสำนักของพระครูสังฆรักษ์วัดหลาแก้ว ได้ศึกษาอักขระสมัย และวิชาอาคมต่างๆ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น ก็ศึกษาพุทธเวทจากตำราต่างๆ มีวิชาอาคมพอตัวเลยทีเดียว นักเลงหัวไม้ต่างกลัวท่าน เนื่องจากท่านหนังเหนียวยิ่งนัก เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีก็ได้อุปสมบทที่วัดศาลาแก้ว มีพระครูพนังศรีวิสุทธิ์ พุทธิภักดี เป็นพระอุปัชฌาย์ อาจารย์ฮง วัดศาลามีแก้ว เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้ฉายาว่าสุเมโธ คราวหนึ่ง ท่านเดินทางธุดงค์อยู่ในป่าช้าจังหวัดพัทลุง ขณะที่ท่านเข้าพักแขวนกดไว้กับกิ่งไม้ในป่าช้าวัดแห่งหนึ่ง บริเวณใกล้ริมคลองป่าเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อจันทร์ ท่านก็เดินจงกรมคลายความเหน็ดเหนื่อย พอสมควรแล้ว ก็นั่งสมาธิภาวนาในกลด เพราะเป็นช่วงพลบค่ำพอดี ขณะที่นั่งสมาธิจนจิตสงบลงแล้ว สติสัมปชัญญะสมบูรณ์แจ่มใสมาก หลวงพ่อจันทร์ ท่านได้เล่าให้บรรดาศิษย์ฟังภายหลังว่า จิตสงบดีแล้ว เหตุการณ์อันอัศจรรย์ก็ปรากฏขึ้น ทำให้เห็นอักขระแบบภาษาขอมลอยขึ้นเด่นชัด จากริมแม่น้ำลำป่า ไปอยู่ในท่ามกลางอากาศ ก็ได้กำหนดอักขระเหล่านั้นมาพิจารณา แล้วทำอุบายเพ่งเป็นกสิณ โดยอาศัยอักขระโบราณที่ปรากฏมาเป็นนิมิตหมายแห่งการบำเพ็ญเพ่ง เป็นองค์กสิณ ยิ่งนานวัน ความสงบยิ่งแนบแน่นตามลำดับ เมื่อความมืดมาปกคลุมไปทั่วลุ่มน้ำลำป่า จังหวัดพัทลุง บริเวณภายนอกกลด อากาศเย็นเป็นพิเศษ ขณะพ่อท่านจันทร์และหมู่คณะของท่านนั่งกำหนดจิตอยู่ ทันใดนั้น ความเงียบก็ถูกทำลาย ด้วยอำนาจเสือโคร่งตัวใหญ่ เสียงร้องของมันขู่ข่มขวัญทุกคนที่ได้ยิน มันเดินวนไปวนมาข้างๆกลด เพราะได้กลิ่นมนุษย์ พระธุดงค์ดังกล่าวได้ปฏิบัติตามคำเตือนให้อยู่ในความสงบ นั่งปฏิบัติกันโดยปกติ เสือเหมือนมาทดสอบจิตใจ เมื่อพระธุดงค์ทุกท่านมีมานะอดทนที่แน่วแน่ พร้อมทั้งแผ่เมตตาไปยังเสือตัวนั้น ในที่สุดเสือโคร่งก็สิ้นความพยายามและหายกลับเข้าไปในป่า จากการเดินธุดงค์ไปทั่วทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด พ่อท่านจันทร์สุเมโธ ท่านได้จำพรรษาที่วัดทุ่งเฟื้อ เพราะเล็งเห็นว่าเหมาะแก่การเจริญวิปัสสนาสมาธิเป็นอย่างยิ่ง จากอดีต วัดทุ่งเฟื้อที่เคยมีสภาพทรุดโทรมก็ได้รับการพัฒนาเปิดป่า เปลี่ยนเป็นศาลาโรงธรรม หอระฆัง พระอุโบสถ และกุฏิสงฆ์ขึ้นมาตามลำดับ ต่อมาพ่อท่านจันทร์สุเมโธ วัดทุ่งเฟื้อ อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งเฟื้ออย่างสมบูรณ์ พระสงฆ์ต่างจังหวัดและชาวบ้านต่างมาฝากตัวเป็นศิษย์ท่านเป็นจำนวนมาก เพื่อศึกษาตำราพิชัยสงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องวิชาคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด มหาอุด แต่งคนเลิศดีนักแล ถือเป็นวิชาสุดยอดทั้งนั้น และหลวงพ่อจันทร์ก็เดินทางไปศึกษาวิชากับอาจารย์เอียดดำ วัดในเขียวอีกด้วย หลวงพ่อจันทร์ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติ จนเกิดฌานแก่กล้า ดังบันทึกของคณะศิษย์วัดทุ่งเฟื้อทุกๆสาย คืนวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ท่านเข้าสมาธิภาวนาตั้งแต่หัวค่ำ ด้วยอิริยาบถอันสงบ แม้อาการป่วยกระเสาะกระแสะมาตลอด ท่านก็ไม่ทอดธุระเรื่องภาวนาตลอดคืน จนเวลา ห้านาฬิกา อันเป็นเวลาใกล้สว่าง ท่านได้ให้บรรดาศิษย์ช่วยกันพยุงกายให้ลุกขึ้น เพราะนั่งสมาธิมาตั้งแต่หัวค่ำ เรี่ยวแรงก็น้อยลง จากนั้นท่านได้เปลี่ยนสบงจีวรสังฆาติ แล้วบอกให้ลูกศิษย์ประคองให้นั่งลงทำสมาธิต่อไป หลังจากฉันอาหารเช้าแล้ว ท่านก็หลับตาลง และลูกศิษย์จุดเทียนไว้เบื้องหน้าหนึ่งเล่ม และสั่งไม่ให้ใครมาส่งเสียงบริเวณนั้น เพราะท่านจะทำสมาธิครั้งสุดท้าย เมื่อกล่าวแก่ลูกศิษย์ทุกคนแล้ว ท่านก็หลับตาลงเป็นครั้งสุดท้าย แล้วกำหนดจิตเข้าสู่สมาธิเป็นลำดับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที บรรดาลูกศิษย์ที่เฝ้าดูอาการของพ่อท่านจันทร์ เห็นผิดสังเกต เพราะศีรษะของท่านโน้มเอียงลงมาเล็กน้อย ซึ่งปกติท่านจะนั่งตัวตรงไม่ไหวติง ศิษย์ที่อยู่ใกล้ชิดจึงทราบว่าท่านได้มรณภาพแล้ว ตรงกับวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ทั้งนี้วิชาอาคมหยุดกระสุนปืนและป้องกันศาสตราวุธต่างๆ เป็นที่ยอมรับกันว่า ท่านเป็นยอดไม่เป็นรองใครในใต้หล้าด้ามขวานทอง แถมท่านยังได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าเหล็กไหล ในด้านอิทธิมงคลวัตถุของพ่อท่านจันทร์ นั้นมีอานุภาพดีเด่นในทางพุทธคุณสูง อานุภาพสูงส่งจากประสบการณ์ผู้นำติดตัวไปใช้ก็มีมากมาย จึงเป็นที่หวงแหนของผู้ที่ครอบครองไว้ สำหรับความรู้สึกของศิษยานุศิษย์ที่ได้เรียนวิชาคงกระพันวิชาชาตรี วิชาแคล้วคลาด วิชามหาอุด วิชาแต่งตน และรับมอบอิทธิวัตถุมงคลของหลวงพ่อจันทร์ พูดได้ว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว ท่านสร้างไว้หลายอย่าง เช่น ควายธนู รูปหล่อ เหรียญรูปเหมือน พระปิดตา พระกลิ่งเหล็กไหล ผ้ายันรอยมือรอยเท้า ตะกรุด พระสมเด็จเป็นต้น เหรียญรุ่นแรกจัดได้ว่าเป็นเหรียญหยุดกระสุนของจริง ส่วนเรื่องเครื่องรางของขลังควายธนู ถือว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์หนึ่งเดียวของภาคใต้ที่สร้างไว้ เพราะไม่ปรากฏว่ามีเกจิสงฆ์ท่านใดสร้างเอาไว้อีก นอกจากศิษย์รุ่นหลังของทางวัด ยังคงดำรงวิชาสร้างควายธนูของท่านเอาไว้ เครื่องรางของขลังควายธนูของท่าน สร้างด้วยเนื้อผงพุทธคุณผสมใบลาน เดิมทีท่านไม่ได้สร้างควายธนู เนื่องจากหาวัตถุยากมาก โดยเฉพาะส่วนผสมอย่างหนึ่งคือ ตะไคร่น้ำที่เกิดบนจมูกจระเข้ ซึ่งหายากมาก ภายหลัง เมื่อมีการเลี้ยงจระเข้กันมาก ลูกศิษย์สามารถหาได้ พร้อมด้วยวัตถุอาถรรพ์อื่นๆ ท่านจึงได้จัดสร้างขึ้น เริ่มแรกนั้นสร้างแบบเต็มตัว แต่ภายหลังท่านทำเหลือแค่ข้างเดียว เนื่องจากแรงเกินไป ควายธนูของหลวงพ่อเป็นของอาถรรพ์ที่สามารถป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่มองไม่เห็น และคุ้มภัยต่างๆเป็นอย่างดี ปัจจุบันถูกลูกศิษย์เช่าหาบูชาเก็บหมดไม่เห็นอีก และนี่ก็คือเรื่องราวของ บารมีหลวงพ่อจันทร์ แห่งวัดทุ่งเฟื้อ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา